กัญชาป้องกันและรักษาโควิด-19 ได้จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกัญชาน่ารู้กับหมอลูกหมูจาก Sawasdeeclinic กันนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็เป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยมากๆเลยนะคะว่า เอ๊ะ กัญชาสามารถที่จะป้องกันเราจากการติดเชื้อโควิด และก็สามารถที่จะรักษาเราจากการติดเชื้อโควิดได้หรือไม่ และช่วยได้อย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าก่อนที่จะไปรู้นะคะว่ากัญชาเนี่ยช่วยได้ไหมช่วยได้จริงหรือเปล่า วันนี้หมอก็จะมาอธิบายกลไกนะคะ จากการที่ติดเชื้อโควิด-19 เนี่ยนะคะว่าหลังจากติดเชื้อเนี่ยร่างกายของเรามีการตอบสนองอย่างไรบ้าง และเราจะได้ไปเข้าใจนะคะว่ากัญชาเขามาดูแลการตอบสนองของร่างกายเราในส่วนไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ เมื่อเชื้อโควิด-19 เข้าสู่ร่างกายของเราแล้วก็นะคะ ระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยก็จะมีการป้องกันเราจากการติดเชื้อค่ะ เป็นระบบภูมิคุ้มกันตัวแรกนะคะ เรียกว่าภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า innate immunity นะคะ ซึ่งเจ้าระบบภูมิคุ้มกันด่านแรกหรือทหารด่านแรกของเรานี้นะคะ ก็จะมีแมคโครฟาจนะคะ ในการไปจับกินเชื้อโรคต่างๆ ซึ่งไม่เพียงแต่ตัวโควิด-19 เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแปลกปลอม แบคทีเรีย หรือว่าไวรัสชนิดต่างๆเนี่ย เมื่อเข้าไปในร่างกาย ก็จะถูกเจ้าแมคโครฟาจตัวนี้จับกินก่อนเสมอเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ร่างกายของเราค่ะ ก็จะทำการสื่อสารให้เซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกายของเราเนี่ยเขารับรู้นะคะว่าตอนนี้มีเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายแล้ว โดยผ่านกลไกที่เรียกว่าการหลั่งไซโตไคน์ ไซโตไคน์นี้นะคะก็เป็นสารค่ะ เป็นสารที่ร่างกายหลั่งออกมานะคะ ซึ่งจะกระตุ้นกลไกการอักเสบ แล้วก็ทำให้เราเกิดไข้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรามีไข้เกิดขึ้น นั่นแปลว่าตอนนี้ร่างกายของเราภูมิต้านทานของเรากำลังทำงาน เพื่อที่จะหลั่งไซโตไคน์นะคะ สื่อสารกับเซลล์ข้างเคียงต่างๆในร่างกายของเรานะคะ มีการโทรศัพท์ hello hello ประกาศอินเตอร์คอมให้ร่างกายได้รับรู้ผ่านไซโตไคน์ว่าตอนนี้เชื้อโรคเข้ามาในร่างกายแล้วนะ ทหารด่านที่2เนี่ยเตรียมพร้อมที่จะสู้รบกับเชื้อโรคกันเถอะ เมื่อร่างกายได้รับการสื่อสารจากอินเตอร์คอมจากโทรศัพท์ต่างๆ ผ่านไซโตไคน์แล้วก็นะคะ ก็จะเกิดภูมิต้านทานชนิดจำเพาะเจาะจง ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้ติดเชื้อเนี่ยประมาณ 6-8 วันนะคะ ก็จะเกิดภูมิต้านทานแบบเฉพาะเจาะจงขึ้น ก็จะมีเซลล์ 2 ชนิดที่เข้ามามีบทบาทด้วยกันค่ะ ชนิดแรกเรียกว่า T T cell นะคะ เจ้า T cell นี้นะคะ หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะไปทำให้เซลล์ที่มีการติดเชื้อเนี่ยนะคะฆ่าตัวตายไปทำให้เซลล์นั้นเนี่ยตายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสาเหตุค่ะ ที่ทำไมหลังจากติดเชื้อโควิด-19 แล้วนะคะ เนื้อปอดนะคะ หรือว่าเซลล์ปอดบางบริเวณที่ผ่านการติดเชื้อเนี่ยถึงได้มีพังผืดหรือว่าเป็นเซลล์ตายเป็นเซลล์พัง แล้วก็แม้จะหายแล้วเนี่ยแต่ลักษณะของปอดก็ยังกลับมาไม่ 100% เพราะว่ามีบางบริเวณที่เกิดแผลเกิดพังผืดแล้วก็ตายไปแล้ว ก็เพราะว่าเจ้า T เซลล์นี้เองค่ะ ส่วนกลไกภูมิต้านทานด่านที่เฉพาะเจาะจงอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ B เซลล์ซึ่ง B เซลล์นี้นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่ในการสร้างแอนติบอดีที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็ไปฆ่าเชื้อไวรัส ก่อนที่เจ้าเชื้อไวรัสนี้นะคะ จะทะลุทะลวงแล้วก็ทำร้ายเซลล์ของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้แล้วคนที่ติดเชื้อโควิด-19 แล้วบางคนไม่มีอาการ บางคนอาการน้อย หรือบางคนอาการรุนแรงเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ก็เกิดจากกลไกการทำงานของระบบภูมิต้านทานของแต่ละคนนี้แหละค่ะ ที่ไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ภูมิต้านทานเก่ง ภูมิต้านทานดีแล้วแล้วก็นะคะ ก็จะมีการจับกินเชื้อ แล้วก็ทำลายเชื้อได้ตั้งแต่ด่านแรกจริงไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าระบบภูมิต้านทานไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น ในผู้ป่วยสูงอายุนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวหลายอย่างเป็นต้นนะคะ ก็อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่า cytokine storm หรือว่าพายุไซโตไคน์เกิดขึ้น นั่นก็คือจะเกิดกลไกการอักเสบรุนแรง แล้วก็มีการทำลายเซลล์ปอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะดำเนินโรคกลายไปเป็นปอดอักเสบติดเชื้อนะคะ มีการเกิดพังผืด แล้วระบบภูมิต้านทานที่ตอบสนองมากเกินไปของพายุไซโตไคน์นี่เองนะคะ ก็จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยอาจจะเกิดการล้มเหลวตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะไตวายเฉียบพลัน ภาวะตับวาย ระบบทางเดินอาหารมีความแปรปรวน แล้วท้ายที่สุดนะคะ อาจจะมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ก็คือสาเหตุค่ะ ว่าทำไมแต่ละคนถึงมีความรุนแรงของโรคที่แตกต่างกัน ก็เพราะว่าการตอบสนองของระบบภูมิต้านทานแตกต่างกันนั่นเองค่ะ แล้วที่นี้นะคะ กัญชาเขามาช่วยดูแลเราอย่างไรในเรื่องของโควิด ดิฉันก็กลับไปอ่านงานวิจัยจำนวนมากเลยนะ